พี่ประหยัดพูดแล้วน่าอร่อยพี่ประหยัด รอน้องวันก่อนกำลังไปดูไลน์นมโอ้ย อยากจะอวดว่านมตัวเองใหญ่ว่างั้น
ยังไม่จบ
เรื่องของเรื่องเลยคือคือเจ้าตัวเขาออกลงเองอะอะไร
อันนี้ของพ่อ
โน่นของโน่น
มึงอย่ามั่ว
เห็นไหมมันลงแดงท่านผู้ชม มาอีกแล้ว
ใครอ่ะ
เว็บพนันบอล
ทำไมอ่ะ
สปอนเซอร์ไง จาก ที่นี่ Tiger Entertainment Technology
ไอ้ที่ช่อง
ของคุณได้รับการนิยมอย่างสูงเราจึงเชิญคุณ
ถูก ทำโทษ ก็ไอ้พวกนี้เลย ต้องขออภัยด้วยครับเมียผมไม่อนุญาตคุณต้องตอบเขาแบบนี้เลย
โอ้ไม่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 ได้เกี่ยวกับเมียแล้วกูไม่ได้โง่ขนาดนั้น
ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> มีช่องไหนที่เขาพูดกับท่านผู้ชมก่อนที่จะลงจากเวทีว่า ไปดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เหมือนกับเราชวนกันกลับบ้านนะบ้านไก่บ้านมันกันเถอะค่ะ ภาษาชาวบ้านนะ ไปค่ะท่านผู้ชมบ้านใครบ้านมันพี่วาดแมวบ้านใครที่กลัวล่ม แมวบ้านพี่สาวหนู
อืม
แมวบ้านพี่สาวหนูแมวตัวนั้นน่ะมันให้หวยพี่สาวหนูนะบอกให้
ทำไมคุณเอาลงเหรอ
อืมอืม
ฮะ
ตัวนั้นไงที่
ไม่คุณเอาลงคลิปเหรอ
อืม
ลงเมื่อไหร่
ลงเมื่อวานเมื่อวาน
เนี่ยบ้านใครที่กลัวกลัวล่ม คุณไปแวะบ้านบ้านเจ๊เหรอ
วันนั้นไงที่ฉันไป
แล้ววันนี้คุณได้เอารถไปไหนหรือเปล่า
คุยกับ ฮะ
วันนี้คุณได้เอารถไปไหนหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้ไปก็ขี่จากไปที่ทำงานแล้วก็มานี่ทำไมอ่ะ
บ่าวสามดู
ไม่ไปฉันจะเอารถคุณไปไหนอ่ะฉันไม่กล้าไป
ซองเดียวงามทั้งสวน ยังไม่ผ่านอีกเลย
ใครอ่ะน้อง
ที่เป็น
อืม
วันนั้นแกจะผมจะช่วยแกแกก็บอกว่าทะเลาะกับไอ้ลุงไอ้ลุงบอกว่าทำไมต้องให้คนอื่นดูให้ฉันเธอไม่ไว้ใจฉันเหรอเราก็เลยไม่ไม่อยากไปยุ่ง
อืม
เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย อ๋อคลิปนี้เหรอเอาคลิปคุณนี่ ผมนึกว่าช่องคนอื่น ทำหน้า หืม
ใส่ใจบ้างไหม
ใส่ใจได้แค่มอง
หาดูดูไอ้นั่นแมวโคล่ม ช่องเมียตัวเองคิดว่าเป็นช่องคนอื่นพูดมาได้
จริงๆมันลักษณะมันเหมือนกับเป็นพวกเป็นพวกแบบ พอเลื่อนมาเงี้ยมันเหมือนเป็นพวกพวกโฆษณาอะไรสักอย่าง ฉันเหมือนอ้าวเจ๊อีทไลท์เลย
อืม
นี่ หน้าตา หน้าตาคนสุราษฎร์นี่คล้ายๆกันเหมือนกันนะญาติพี่น้องกันเปล่าวะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
<laughs> เออญาติพี่น้องเปล่าวะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกับอดีต อุ้ยคัน
เดี๋ยว
พี่โชคก็ยังอยู่เคยดูคลิปเมียบ้างไหมนี่นั่นแน่
นั่นน่ะใช่ไหม
นั่นแน่
ไม่เคยพี่ประหยัดไม่เคยดูหรอก มันได้มันได้แต่แก้
นั่นแน่ ที่เสนอหน้าที่เสนอหน้าอยู่ทุกวันนี้มันทำเอง
<laughs> แก้เลยแก้
นะ มันทำเองทั้งนั้นเออนี่ลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ทุกวันหัวเราะคิดข้างคิดข้างเนี่ยเออโต ใหญ่บูเลย
เขาพูดถึงคลิป
เมา เอาก็คลิปนั่นแหละ ผมลงสามคลิปดีกับมันลงร้อยคลิปอ่ะ เออเอาปะล่ะ
เออกูว่ามึงเก่งขอบคุณ
เออเพราะนั้นก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเรื่องดูไม่ดู
แต่บัก แต่มันลงแต่ละคลิปได้เป็นหมื่นเป็นแสน
เออดีผมไปนั่งเฝ้าโฆษณาเดือนร้อยเหรียญในพันเดือนได้เดือนนี้คืนให้หมดเลยร้อยเหรียญอ่ะ เพื่อท่านผู้ชม ขอแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามคู่รัก ยูทูบ เราผมจะทำให้เมียผมมีความสุข ด้วยสองมือเลยสองตีนกันหนึ่งปากของผมนี่แหละเป็นไงอ่า
ฟังนะพี่ประหยัดเป็นพยานให้หนูด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นพยานมีพยานสี่พันกว่าคนแล้วไม่ต้องห่วง สุดยอดนะท่านผู้ชม
<laughs> อันนี้ลงคลิปนะ